สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ที่คลองแม่ข่านะคะ ก็คือคลองแม่ข่าเลยนะคะณวันนี้วันเสาร์ฝนตกฝนกำลังตกนิดๆแต่ว่าเราจะให้ท่านผู้ชมได้ไปรับชมกันไปค่ะ ไปกัน แล้วก็เอาผมทำผมจุกไว้ ใครบางคน รู้ผม <laughs> ทุกคน เดี๋ยวเราจะปล่อยผมแล้วนะ มันเหมือนเด็กน้อย แต่ก็น่ารักดี <laughs> ทำไมคนน้อยจัง นี่นะคะคลองแม่ข่า สวย โอ้ยถ่ายรูปตรงนี้สวยนะเนี่ย
สวยเลย
ไปเลย แชะ โอ้ยพองขึ้นมาแล้ว แล้วก็รอกินข้าวตำงา มีน้ำอ้อยกับนมเหรอ
ค่ะ
เธอชอบน้ำอ้อยหรือชอบนม
เอาอ้อย
เธอจะเอาน้ำอ้อย นางจะกินน้ำอ้อยนะคะ แต่เราจะใส่
เป็นเดือน
เราก็จะใส่น้ำอ้อย <laughs>
เป็นเดือนแม่
เธอจ่ายไปก่อน
เออ แม่จะเอาเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยนักเนี่ย เอาเดี๋ยวใจ
กินข้าวตำงา ระวังรอ
อย่าไปแคบนะ
ดอกไม้สวยๆริมคลองแม่ข่า อุ้ยสวย เฮ้ยฝนไม่ตกแล้วนะ ดีมากเลย โอ้โห ชอบ นี่นะคะทุกคน วันนี้เราทำผมเอง อันนี้ไม่ได้ทำมาที่ร้านนะ เราเปียไว้ตั้งแต่ตอนกลางวัน อยากได้ผมให้มันหยิกๆ ก็หยิกได้อยู่นะ ผมหยิกๆ โอ้ยเขาทำเสร็จแล้ว นี่ได้แล้ว ต้องกินตอนที่ร้อนๆ อร่อย นี่นะคะ ทุกคนราดน้ำอ้อย โอ้โห ฉ่ำๆไปเลย นี่โรยด้วยงา เรียบร้อยซึ่งเราก็มาเจอของกินต้องกินก่อนนะ อันนี้ก็คือหน้าตาของข้าวตำงานะคะทุกคน เดินมาไม่เท่าไหร่ก็หาอะไรกินแล้วนะคะ นางเข้ามาค่ะ ข้าวตำงา ร้อนมากนะคะ เขาย่างแบบเตาถ่านอย่างนี้นะคะทุกคน หอม อร่อย โอ้ยร้อน
ก็ลืมปรุงไว้
ร้อนจัง อร่อย รับรองเดี๋ยวงาติดฟัน รอดูนะคะ นึกว่าเรา
ในหมอกนี่มันก็เห็นนี่ก็มัน
ดอกไม้ ตรงนี้
ยี่สิบ
ไอ้ตรงนี้ก็มีข้าวตำงา
เป็นเอฟอร่อยก็ไปพูดหนึ่ง
นี่ตรงนี้ก็มีข้าวตำงาเหมือนกัน
เนาะ เป็นในอันเอฟอร่อยก็ไป
อุ้ยมีข้าวจี่ด้วยอ่ะ เดี๋ยววันหน้าเรามาค่อยกินข้าวจี่แต่ว่าเพราะว่าเราซื้อข้าวตำงาฝั่งนู้นมาแล้วนะ เราจะกินข้าวจี่
ทำไมเอฟ
<laughs>
จริงๆนะ
ซื้อแล้วก็บอกว่าตรงนี้เหมือนมันจะอร่อย แหม เห็นข้างหน้าแม่ คนใจล้น ผืนละ100โอ้ยขนมปัง
เดี๋ยว
ไม่เราเห็นอะไรเราก็อยากกินไปหมดเลย อยากกินมาล่าอีกแล้ว
มา
เราจะเอาที่ไหนมาผอม แล้วก็เขาบอกว่า อยากกินนู่นกินนี่ตลอดเวลา แล้วบอกว่าน้ำหนักขึ้น แล้วจะเอาที่ไหนมาผอม นี่เราก็มาถึงจุดนี้แล้วนะคะทุกคน นี่ จุดแรกของเราที่เราเข้ามานะคะ ตรงนี้แหละ เราหามุมถ่ายรูปอีกแล้ว มุมนี้ก็สวยเหมือนกัน เทปนี้นะคะทุกคน ขอให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ
ปลูกไม่ตก
แล้วก็ได้มาหลายรูปแล้ว คนอะไรชอบถ่ายรูปขนาดนี้ พี่สาวก็คงจะรอเราแล้วแหละ เมื่อไหร่เขาจะมาถึงแต่ว่าเราก็มาเดินช้อปปิ้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาเดินอยู่ที่ของแม่ค้า เราแอบจอดรถเราไว้หน้าเซเว่นนะคะทุกคน
แต่คะแนน
โอ้ยหายแล้วว่าผมไม่หยิกแล้วเนี่ย